สวัสดีค่ะ วันนี้แวะมาเช็คอินรังสิมาคาเฟ่ พรรณานิคม เขามี กาแฟแล้วก็อาหารจานด่วน อันนี้สารถีเรา ตรงไปที่ร้านกาแฟละ ทำไมเธอถึงไม่ไปกับฉันน่ะ คราวนี้จะสั่งอะไรให้เธอนะ อร่อยอร่อย เอาเย็นหรือเอาร้อน
เอาต้องกาแฟส้ม
ฮะ
มีไหมครับกาแฟส้ม เออคนต้องกาแฟส้ม
เธอชอบกาแฟส้มอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเดินเล่นอุ๊ยแดดจี๊ดมากเลย แน่ใจนะว่าไม่ไปเดินด้วยกัน
ไป
ไม่ไปจริงๆเหรอ
ลมโต๊ะสด
อ๋อแดดร่มลมตกก่อน ทำไมอุปกรณ์เยอะจังเลยอ่ะ เตรียมพระมาด้วยเหรอ
เออ
อ่ะเชิญงั้นเชิญพบพระตามสบายนะจ๊ะ เดี๋ยวขอไปเดินเล่นก่อน เราได้ยินว่าเขาทำพร้อมใหม่ให้เซลฟี่ เราก็เลยแวะมารอบสอง แต่ว่ารอบแรกที่เรามาก็คือ เราก็จะอยู่แค่ฝั่งนี้ เนี่ยสีจี๊ดๆกังหันลมเนี่ย สวยมากเลย ฝั่งนู้นกังหันลมใหญ่เรายังไม่ได้ไปนะ นู้นนู้นชี้ผิด <laughs> เดี๋ยวพาเดินดู ตรงนี้สักก่อน สวยนะ แดดกำลังดีเลย 4 โมงเย็น ว้าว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  คือดีอ่ะ แจ่มไหมล่ะ ดูดูดูกังหัน ฝั่งนู้นมีลมอ่ะ ลมไล่มาแล้วว่าสวยอ่ะ อุโมงค์กังหัน แจ่มมากเลยอ่ะ เอาคุณลมค่ะ ขอความร่วมมือหน่อย ว้าว สวยไหมสวยไหมสวยไหม สวยไหมคะ ลมไม่เป็นใจ ลมมาเป็นระยะระยะ อะได้ได้ได้หมุนละหมุนละหมุนละ สวยปะล่ะ สวยนะ ดูเขาดูเขาดูเขา เนี่ยคุณลมทำงานละ โอ้แจ่มไปเลยอ่ะ รังสิมาคาเฟ่ ถ้าเรามาจากสกลนครไปพังโคนนะคะ ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือห่างจากแยกสูงเนินไปอากาศนะคะ เลยมาประมาณสัก 300 เมตรอ่ะ ก็จะถึงคาเฟ่นี้ อุ๊ยลมมาสวยมากเลยค่ะ เนื้อลมเป็นใจมากเลยอ่ะ สวย ลมมาแล้ว ขยับนะ อุโมงค์กังหัน สวยมากเลย ลมมาก็สวยเลย เดี๋ยวเราจะแวะไปดูฝั่งทางนี้หน่อยนะ ตอนที่มาคราวที่แล้วนะคะ ข้าวฝั่งเนี้ยกำลังเขียวๆเลย แต่ตอนนี้ก็เริ่มออกรวง แต่น้องก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอก นี่เราไปดูฝั่งโน้นกันนะวิวนี้แจ่มมากเลยนะคะ อดไม่ได้คราวที่แล้วเรามาเราจะอยู่แค่ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งที่มีกังหันลม แล้วฝั่งนี้เราก็ยังไม่ได้แวะมาดู เพราะว่าคราวที่แล้วใช้เวลาไปชั่วโมงหนึ่ง แล้วมันก็แบบว่า ชั่วโมงเดียวอ่ะ มันจะดูอะไรทันใช่ปะนะคะ เดี๋ยววันนี้แหละนะคะ เราตั้งใจมาเต็มที่เลย เราต้องไปดูฝั่งนั้นให้ได้ ข้างหลังเป็นทุ่งนาค่ะบรรยากาศดีคัด ถ้าซื้อกาแฟแล้วก็ถือขึ้นมาจิบตรงเนี้ย นะคะ วิวตรงนี้ ถือว่าดีมากเลยเนาะ แจ่มมากเลยค่ะ คุณพ่อเราอยู่ที่ร้านกาแฟข้างล่าง นะคะ บอกว่า ขอพ่อโพสต์พระก็แล้วกัน ให้ลูกสาวมาวิ่งเล่นรอ ก็ไม่เป็นไร วิวสวยหิวใจมากเลยค่ะ เดี๋ยว สักพักจะพาเดินไปดูข้างล่างฝั่งโน้น สวยเหมือนกัน พระอาทิตย์ตกดิน ข้างหลังเป็นเทือกเขาภูพานนะคะ สวยงามมากๆเลย มาชมวิวพระอาทิตย์ตกดินที่รังสิมาคาเฟ่ค่ะ สวยมากๆเลย มีบ้านกังหันด้วยนะ อ้อยจะพาเพื่อนๆไปดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะ มาทางนี้ดีกว่า เราจะได้เห็นชัดๆหน่อย ว้าว สวยมากๆเลย อีกมุมหนึ่งนะ จะให้ดูอะไรสวยๆนะ ว้าว พระอาทิตย์ตกดิน สวยงามมากๆเลย อยู่ข้างหลังเป็นเทือกเขาภูพานนะคะ สวยใช่ไหมล่ะ นี่ไง สวยไหม เป็นทุ่งข้าว ทุ่งนากว้างๆ ข้างหลังเป็นแนวเขาภูพาน แล้วก็มีพระอาทิตย์ ดวงเบ้อเริ่มเลย กำลังจะลับขอบฟ้า คือวิวหลักล้านมากเลยค่ะมุมนี้ สุดยอด